สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ เครื่องยนต์อีกเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์ ของ Isuzu D-Max ครับเป็นรถ ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนี่ครับผม ว่า เวลาเราขับรถมาทางไกลนะครับระยะทางทางไกลแล้วเราควร ดับเครื่องยนต์ทันที หรือสตาร์ทเครื่อง ปล่อยทิ้งไว้ก่อนแล้วก็ค่อยดับนะครับ คลิปนี้ไม่ผิดไม่ถูกนะครับผม เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับว่า เดี๋ยวเราก็ รู้ก่อนนะครับว่าเครื่องยนต์ มีทำงาน ดีเซลกับเครื่องยนต์เบนซินครับหลักการทำงานก็คล้ายกันนะครับ แต่จะแตกต่างกันคือ เครื่องยนต์ เบนซินจะใช้ ก็จะมีหัวเทียนครับหัวเทียน แต่เครื่องยนต์ ดีเซลไม่มีหัวเทียนนะครับ ใช้วิธีการจุดระเบิดหรือสันดาปโดยการอัด อากาศให้ร้อนแล้วก็ ใช้น้ำมันดีเซล ใช้หัวฉีดฉีดน้ำมันดีเซลไปเพื่อจุดระเบิดนะครับนี่คือหลักการทำงานของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับซึ่งเครื่องยนต์ดีเซลก็จะเป็นพวกรถกระบะรถบรรทุกนะครับผม ถ้าเป็นรถ เบนซินก็จะเป็นรถเก๋งครับรถขนาดเล็กนะครับ เมื่อเราขับรถทางไกลนะครับ เมื่อเราขับรถทางไกลนะครับ เราควร ดับเครื่องยนต์ทันที หรือ ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ผมตอบว่าแล้วแต่นะครับแล้วแต่ กรณีที่เราขับรถทางไกลมานะครับอุณหภูมิของเครื่องยนต์มันจะร้อนนะครับ ร้อนแต่ ไม่ได้ร้อนแบบว่าอุณหภูมิของ ขึ้นสูงนะครับเพราะว่ามันมีระบบหล่อเย็นคือระบบ น้ำยาคูลเลนต์นะครับคือน้ำยาหล่อเย็นของเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับ เพื่อจะให้อุณหภูมิเหมาะสมกับเครื่องยนต์นะครับ กรณีที่เราขับทางไกลแล้วดับ ผมตอบว่า ความรู้สึกนะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า เพราะว่า เรามีระบบน้ำหล่อเย็นอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์นะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับถ้าเราขับรถทางไกลนะครับระยะ 400-500 กิโลเมตรนะครับ สตาร์ททิ้งไว้สัก ปล่อยทิ้งไว้สัก1นาทีหรือ2นาทีนะครับ เพื่อให้ตัวพัดลมนะครับแล้วพัดลมระบายอากาศ จากห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องออกบ้างแล้วก็เปิดฝากระโปรงครับเปิดฝากระโปรงออก อันนี้คือผมทำประจำอยู่แล้วนะครับ อุณหภูมิในเครื่องยนต์ ก็จะมีวาล์วน้ำนะครับเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นตัว ควบคุมอุณหภูมิอยู่นะครับก็คือถ้าอุณหภูมิ เกิน 86 องศา ไอ้ลง 86 องศาซีนะครับ วาล์วน้ำตัวนี้นะครับ วาล์วน้ำตรงนี้เห็นไหม วาล์วน้ำตรงนี้นะครับ ก็จะ เปิดให้น้ำ นะครับ ไหลเข้าหม้อน้ำนะครับเพื่อระบายความร้อนนะครับ เวลาถ้าเราเวลาขับรถไปก็จะมีอากาศผ่านเข้าไปนะครับแล้วก็มีพัดลมด้วยนะครับ พัดลมเป่านะครับ น้ำที่ โดนระบายความร้อนแล้วก็จะไหลลงข้างล่างนะครับเพื่อไปหล่อเลี้ยงเครื่องยนต์ต่อไปนะครับ แล้วฝาปิดตัวนี้ทำงานยังไงนะครับฝาปิดตัวนี้ก็คือ ถ้ากรณีที่ น้ำมันเดือดมากๆครับ น้ำจะไปดันสปริงตรงฝาปิดนะครับเพื่อ ออกมาท่อนี้นะครับเพื่อมาที่ถังพักนะครับ ถังพักหม้อน้ำตัวนี้ ถังพักหม้อน้ำตัวนี้นะครับ กรณีถ้าเครื่องเย็นนะครับ น้ำก็จะไหลเข้าเหมือนเดิมนะครับผม ไหลเข้า หม้อน้ำเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับคือหลักการทำงานนะครับ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูครับ เราจะดับเครื่องยนต์ทันทีหรือจะปล่อยทิ้งไว้นะครับแต่ถ้าเราสตาร์ทนานนะครับ เป็นครึ่งชั่วโมงเลยก็ไม่ไหวนะครับ1สิ้นเปลืองพลังงานนะครับ 2มลพิษที่ออกจาก ถ้อยเสียนะครับ ทำให้เหม็นนะครับ สู่บรรยากาศนะครับ รถ สมัยนี้นะครับคือ เขามีน้ำยา คูลแลนต์อยู่แล้วน้ำยาเป็นน้ำยา สารทำความสารหล่อเย็นอยู่แล้วนะครับ เพื่อจะ ไม่ให้เครื่องยนต์มันร้อนนะครับ เครื่องยนต์มันร้อน ผมแนะนำว่าถ้าขับรถทางไกลมานะครับ ให้สตาร์ทสัก1 นาที2 นาทีแล้วก็เปิดฝากระโปรงออกอย่างผมนะครับ ตอนนี้แค่ก็ สามารถ ระบายอากาศได้แล้วครับ ไม่จำเป็นต้อง สตาร์ททิ้งไว้สัก 10-20 นาทีไม่จำเป็นนะครับผม สิ้นเปลืองพลังงานนะครับ อันนี้ นี่นะครับ ใครชมคลิปนี้อยู่ก็ สามารถและก็แล้วแต่คนนะครับว่า จะทำยังไงนะครับ แต่ผม แนะนำเลยนะครับ ให้เปิดฝากระโปรงเพื่อระบายอากาศ นี่ครับ นะครับ เพราะว่าอุณหภูมิใน เครื่องยนต์นี่เขามีตัวควบคุมอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเครื่องยนต์ heat นะครับ ฝาประเก็นฝาไหม้เลยนะครับ ประเก็นฝาประเก็นไหม้เลยครับ เครื่องยนต์จะ ขับไม่ได้ครับ เพราะว่าเกิดการ leak นะครับเกิดการ leak แรงอัด แรงดันน้ำเข้าไปใน เครื่องยนต์นะครับ ถ้าประเก็น leak นะครับผม เครื่องยนต์จะ heat ทันทีนะครับ น้ำจะเดือดทันทีนะครับผม อันนี้ก็คือ ให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับ เครื่องยนต์นะครับ สำหรับ มือใหม่ หรือคนที่ไม่รู้จักเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ แต่ถ้าเครื่องยนต์เบนซินก็ ตัวใบพัดหม้อน้ำก็จะ control ด้วย ไฟฟ้านะครับ ถ้าเราดับ ไฟสวิตช์ไฟฟ้าพัดลมก็จะหยุดหมุนทันทีนะครับผม และ การวางเครื่องก็จะต่างกับ เครื่องยนต์ ดีเซลนะครับ การวางเครื่องของเครื่องยนต์เบนซินครับก็จะต่างกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็มาให้ความรู้ ว่า ทำไม ขับมาทางไกลนะครับ เป็นความเชื่อผิดหรือถูกไม่ผิดไม่ถูกนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามให้ช่างสุนทรด้วยนะครับ ขอบคุณครับ